สวัสดีตอนเช้า ควายอ้วนอุ้ยมาอ้วนแห้งอ้วนกระดอกกระเดียแท้ พี่น้อง พงพี่น้องที่คอมเมนต์ ว่าอยากได้ไปเลี้ยงแน่ว่าสันว่าหญิงหน่อยเพิ่นว่าอยากได้หญิงหน่อยไปเลี้ยงว่าสันว่าขอบคุณหลายๆสำหรับคลิป ที่ที่เพิ่นรับชมคลิปเนาะเพิ่นแล้วเพิ่นปวดขา ว้าวว้าวบ้าบ่ถึงเดือเสียกบ่ถึงดอก น้องหน่อยจ้าพี่น้อง หญิงหน่อย <laughs> บ้านชายทอง <laughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะก่อน เป็นสาวสาวหน่อยแล้ว บ่ไปไกลคุณหญิงเขาดอก อันนี้อายุหลายแล้วเด้พี่น้อง เจ็ดแปด ลูกแล้ว ให้พามาหาหญิงหน่อยแล้วพี่น้อง หญิงน้อยอ่ะสวัสดีก่อนทักทายตอนเช้าก่อน สวัสดีหญิงเล็กก่อน เอิ้นเพิ่นหญิงหลายอยู่น้ำกันนี่แหละเนาะ โอ้ยเบิ่งแน่ นี่เพิ่น โอ้แม่อันนั้นกัดโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ เพราะว่าเพิ่นค้าเสือก นี่ธรรมชาติกินหญ้า อันนี้คือครัวปล่อยบ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นปล่อยเพิ่นไปอย่างเดียว เบิ่งยิงหน่อยเพิ่นค้าเสือก แต่ว่าหญิงหน่อยน่ะกินอยู่ไกลๆหญิงหน่อยว่าจะได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ลุกขึ้นก้องแกงหลุดเด้พี่น้องเพราะว่าทายแล้วดุ ทายแล้วดุเสียนอัดคลิปลุกขึ้นโยกหัวลูกพี่น้อง นางเอกข่อย กินยาได้นอนกินนี่น่ะนะเพิ่นยืนกินโดนบ่ได้ค่ะพี่น้อง น้องสาวหล่าขันบ่ผูก็บ่ได้เนาะพี่น้องธรรมศาสตร์หุ่นเบิ่งท้องเพิ่น มื้อนี้มายิงเบิ่งเขายิงสวยเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าพุ่นพี่น้องให้พามาหาหญิงหน่อยแล้วพี่น้อง หญิงน้อยอ่ะสวัสดีก่อนทักทายตอนเช้าก่อน สวัสดีหญิงเล็กก่อน เอิ้นเพิ่นหญิงคนสองสามลูกก็ว่าไว้เนาะพี่น้องเนาะ ควายเจ็ดแปดลูกมันจะเรียกตูนให้ แต่คนสองสามคนขอดลูกกับควายแห้ง อันนี้อย่าว่าโอ้เพิ่นกะคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้บ่แต่คอมเมนต์กะขอขอบคุณหลายๆที่กันล่ะค่ะที่รับชมให้เนาะค่ะเนาะ รับชมชีวิต ว่าตรงนี้นี่ปลูกมันก็สิได้มันเกี่ยวปลูกมันสับปะหลังก็สิได้มันเกี่ยวอันนี้ก็สิได้มันน้ำสับปะหลังอยู่หม่องนี้ แต่ว่าหม่องใต้ห่มน่ะก็สิได้เป็นมันเกี่ยว ให้พามาหาหญิงหน่อยแล้วพี่น้อง หญิงน้อยอ่ะสวัสดีก่อนทักทายตอนเช้าก่อน สวัสดีหญิงเล็กก่อน เอิ้นเพิ่นหญิง เพราะว่าเพิ่นค้าเสือก นี่ธรรมชาติกินหญ้า อันนี้คือครัวปล่อยบ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นปล่อยเพิ่นไปอย่างเดียว เบิ่งหญิงหน่อย สวัสดีตอนเช้า ควายอ้วนอุ้ยมาอ้วนแห้งอ้วนกระดอกกระเดียแท้ พี่น้อง พงพูพามาหาหญิงหน่อยแล้วพี่น้อง หญิงน้อยอ่ะสวัสดีก่อนทักทายตอนเช้าก่อน สวัสดีหญิงเล็กก่อน เอิ้นเพิ่นหญิง บ่ไปไกลคุณหญิงเขาดอก อันนี้อายุหลายแล้วเด้พี่น้อง เจ็ดแปด ลูกแล้ว ก็ปีละลูกก็โลดเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะได้ทองอีกแล้ว นี่อันนี้ยิงน้อยอีกประมาณสอบหนึ่งว่าสันว่า นี่หน่อย อันนี้จงไว้ถ้าเลี้ยงควายเจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันบ่เกิด อันนี้เพราะว่ามันสิบ่มีหัวดอกขึ้นอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะแว่ก่อนเลยเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องก่อนที่รับชมคลิป ยิงหน่อยก่อนเลยแล้ว จะเป็นกำลังใจให้ยิงน้อยที่เพิ่นบอกว่าอยากได้ไปเลี้ยงไปดูแลว่าสันว่า ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นกำลังใจให้ เนาะค่ะเนาะ บอกเพิ่นคันเพิ่นปวดขา ว้าวว้าวบ้าบ่ถึงเดือเสียกบ่ถึงดอก น้องที่คอมเมนต์ ว่าอยากได้ไปเลี้ยงแน่ว่าสันว่าหญิงหน่อยเพิ่นว่าอยากได้หญิงหน่อยไปเลี้ยงว่าสันว่าขอบคุณหลายๆสำหรับคลิป ที่ที่เพิ่นรับชมคลิปเนาะเพิ่นแล้วอีกประมาณสอบหนึงว่าสันว่า นี่หน่อย อันนี้จงไว้ถ้าเลี้ยงควายเจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันบ่เกิด อันนี้เพราะว่ามันสิบ่มีหัวดอกคือเขาเพิ่นแหลมแหลมบ่เป็นตะไก่เด้พี่น้อง เพิ่นสิทธิ์คู่แต่ละเทียนี่คู่เพิ่นขาดเครื่องเพิ่นนี่ เครื่องคู่เพิ่นนี่ เพิ่นล่ะเพิ่นเพิ่นอยากเข้ามาใกล้ๆเด้เพิ่นว่าที่เพิ่นบอกว่าอยากได้ไปเลี้ยงไปดูแลว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นกำลังใจให้ เนาะค่ะเนาะ บอกเพิ่นคันน้องสาวหล่าคันบ่ผูก็บ่ได้เนาะพี่น้องธรรมศาสตร์พุ่นล่ะเบิ่งท้องเพิ่น มื้อนี้มายิงเบิ่งเขายิงสวยเก็บว่าบรรยากาศยามมื้อเช้าพุ่นพี่น้องเอาเพิ่นคาเสือกแต่ว่าหญิงหน่อยน่ะกินอยู่ไกลๆหญิงหน่อยว่าจะได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ลุกขึ้นกองแกงโลดเด้พี่น้องเพราะว่าทายแล้วดุ ทายแล้วดุเพิ่นพุ่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ปล่อยจางธรรมศาสตร์ เพิ่นก็เรียกตนศาสตร์เพิ่นเนาะ บ่ขายบ่ย่างพี่น้องอยู่นำกันนี่แหล้วเนาะล่ะเนาะโอ้ยน้องสาวล่ะคันบ่ผูก็บ่ได้เนาะพี่น้องธรรมศาสตร์พุ่นล่ะเบิ่งท้องเพิ่น มื้อนี้มายิงเบิ่งเขายิงสวยเก็บว่าบรรยากาศยามมื้อเช้าพุ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นมีน้อง เดี๋ยวก็จะได้ชมน้องแล้ว เพิ่นพี่น้องพี่น้องพี่น้องนางเอกพี่น้องพี่น้องเขาเบิ่งนางเอก นางเอกได้ยินหูจักว่าปีละลูกก็โลดเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะได้ท้องอีกแล้ว นี่อันนี้ยิงน้อยหลายอยู่น้ำกันนี่แหละเนาะ โอ้ยเบิ่งแน่ นี่เพิ่น โอ้แม่อันนั้นกัดโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ บ่ไปไก่คุณหญิงเขาดอก อันนี้อายุหลายแล้วเด้พี่น้อง เจ็ดแปด ลูกแล้ว เศร้าดิเศร้า เศร้าอยู่ เศร้าอยู่หกโมง ออกมาเสียบมันให้มันแล้วแต่ว่าก็สิบ่แล้ว สวัสดีตอนเช้า ควายอ้วนอุ้ยมาอ้วนแห้งอ้วนกระดอกกระเดียแท้ พี่น้อง ปงพุง บ่ไปไก่คุณหญิงเขาดอก อันนี้อายุหลายแล้วเด้พี่น้อง เจ็ดแปด ลูกแล้ว รับคลิป รับชมคลิปหญิงน้อยหญิงเล็กจนจบนะคะ สวัสดีค่ะไปพามาหาหญิงน้อยแล้วพี่น้อง หญิงน้อยอ่ะสวัสดีก่อนทักทายตอนเช้าก่อน สวัสดีหญิงเล็กก่อน เอิ้นเพิ่นหญิงเขาเพิ่นแหลมแหลมบ่เป็นตะไก่เด้พี่น้อง เพิ่นสิทธิ์คู่แต่ละเทียนี่คู่เพิ่นขาดเครื่องเพิ่นนี่ เครื่องคู่เพิ่นนี่ นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นอยากเข้ามาไกลๆเด้เพิ่นว่าตาบ่อยู่ก็สิบอก คือว่านั่นล่ะบ่เลี้ยงหัน ก็สิให้อยู่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อยู่นำกันไปเรื่อยๆจนสิ้นอายุไข ชีวิตไอ้ นางงามอันนี้นางงามดอกหญิงสวยเขาสวยอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะแว่ก่อนได้เด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องก่อนที่รับชมคลิป หญิงน้อยก่อนได้แล้ว จะเป็นกำลังใจให้หญิงน้อยสุดเป็นค้าเสือกแต่ว่าหญิงน้อยน่ะกินอยู่ไกลๆ หญิงน้อยว่าจะได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ลุกขึ้นก้องแกงหลุดได้พี่น้องเพราะว่าทายแล้วดุ ทายแล้วดุมาเบิ่งหญิงอ้วนกินหญ้าพูดอะทวนทวนเด้อ ขัดเพิ่นมาหอดเพิ่นแดนมาหอดแล้วดินี่ สวัสดีตอนเช้า ควายอ้วนอุ้ยมาอ้วนแห้งอ้วนกระดอกกระเดียแท้ พี่น้อง บงพุง บ่ไปไกลคุณหญิงเขาดอก อันนี้อายุหลายแล้วเด้พี่น้อง เจ็ดแปด ลูกแล้ว น้องสาวหล่าขันบ่ผูกับบ่ได้เนาะพี่น้องธรรมศาสตร์หุ่นเบิ่งทองเพิ่น มื้อนี้มายิงเบิ่งเขายิงสวยเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าพุ่นพี่น้องดูต่อไปรุ่นหน้ากะสินั่นขอบคุณนะจ้าพูดกะบอกยาวเนาะ พูด สวัสดีตอนเช้า ควายอ้วนอุ้ยมาอ้วนแห้งอ้วนกระดอกกระเดียแท้ พี่น้อง บงพี่น้องที่คอมเมนต์ ว่าอยากได้ไปเลี้ยงแน่ว่าสันว่าหญิงน้อยเพิ่นว่าอยากได้หญิงน้อยไปเลี้ยงว่าสันว่าขอบคุณหลายๆสำหรับคลิป ที่ที่เพิ่นรับชมคลิปเนาะเพิ่นแล้วลูกแล้วพี่น้องได้ยินว่าอัดคลิปลูกแล้วพี่น้องลูกแล้วพุ่นล่ะ ตาฮักตาฮักนี่ มีผู้หนึ่งเพิ่นมาก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมคลิปนี้ก็สิมาขอบคุณลูกแล้วพี่น้องได้ยินว่าอัดคลิปลูกแล้วพี่น้องลูกแล้วพุ่นล่ะ ตาฮักตาฮักนี่ มีผู้หนึ่งเพิ่นมาก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมคลิปนี้ก็สิมาขอบคุณ เพราะว่าเพิ่นค้าเสือก นี่ธรรมชาติกินหญ้า อันนี้คือครัวปล่อยบ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นปล่อยเพิ่นไปอย่างเดียว เบิ่งหญิงหน่อยรับคลิปรับชมคลิปหญิงน้อยหญิงเล็กจนจบนะคะ สวัสดีค่ะก็ปีละลูกก็โลดเนาะพี่น้องอันนี้ก็อยู่ในท้องอีกแล้ว นี่อันนี้หญิงน้อยบ่ตาบ่อยู่ก็สิบอก คือว่านั่นล่ะบ่เลี้ยงหัน ก็สิให้อยู่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อยู่นำกันไปเรื่อยๆจนสิ้นอายุไขลูกแล้วพี่น้องได้ยินว่าอัดคลิปลูกแล้วพี่น้องลูกแล้วพุ่นล่ะ ตาฮักตาฮักนี่ มีผู้หนึ่งเพิ่นมาก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมคลิปนี้ก็สิมาขอบคุณเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้บ่แต่คอมเมนต์ก็ ขอขอบคุณหลายๆคือกันล่ะค่ะที่รับชมให้เนาะค่ะเนาะ รับชมชีวิต ให้พามาหาหญิงน้อยแล้วพี่น้อง หญิงน้อยอ่ะสวัสดีก่อนทักทายตอนเช้าก่อน สวัสดีหญิงเล็กก่อน เอิ้นเพิ่นหญิงรับคลิปรับชมคลิปหญิงน้อยหญิงเล็กจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ เสาดิเสา เสาอยู่ เสาอยู่หกโมง ออกมาเสียบมันให้มันแล้วแต่ว่าก็สิบ่แล้ว ยังปวดขา ว้าวว้าวบ้าบ่ถึงเดือเสียกบ่ถึงดอก ที่เพิ่นบอกว่าอยากได้ไปเลี้ยงไปดูแลว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นกำลังใจให้ เนาะค่ะเนาะ บอกเพิ่นคันที่เพิ่นบอกว่าอยากได้ไปเลี้ยงไปดูแลว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นกำลังใจให้ เนาะค่ะเนาะ บอกเพิ่นคัน ว่าตรงนี้นี่ปลูกมันก็สิได้มันแก้วปลูกมันสับปะหลังก็สิได้มันแก้วอันนี้ก็สิได้มันน้ำสับปะหลังอยู่หม่องนี้แต่ว่าหม่องใต้ห่มน่ะก็สิได้เป็นมันแก้ว เพราะว่าเพิ่นค้าเสือก นี่ธรรมชาติกินหญ้า อันนี้คือครัวปล่อยบ่ได้เด้พี่น้อง